สวัสดีค่ะ วันนี้เราก็ได้กลับมาพบกับครูดาวอีกแล้วนะคะสำหรับวันนี้ก็จะเป็นเรื่องของการให้ความรู้เกี่ยวกับการเตรียมการพูดนะคะ ซึ่งการเตรียมการพูดเนี่ยเป็นปัจจัยสำคัญเลยค่ะ ที่จะมีผลต่อความสำเร็จ หรือความล้มเหลวของแต่ละ ครั้งของการพูด ถือว่าเป็นดัชนีชี้ความสำเร็จของการพูดด้วยนะคะ ดังที่คุณสมพรร่วมสุขและคุณมัทนาวัฒนถนอมได้กล่าวไว้ว่า การเตรียมเนื้อเรื่องเป็นการเตรียมตัวในการพูดที่สำคัญประการหนึ่ง ผู้พูดจะต้องเตรียมเนื้อเรื่องล่วงหน้าเป็นอย่างดี เพื่อให้การพูดประสบความสำเร็จ การเตรียมเนื้อเรื่องควรมีขั้นตอนทั้งหมด 3 ขั้นตอนดังนี้ค่ะ ขั้นตอนที่1นะคะก็คือการเลือกเรื่องและกำหนดขอบเขตของเรื่อง การพูดแต่ละครั้ง ถ้าผู้พูดสามารถเลือกเรื่องที่จะพูดได้ ควรเลือกเรื่องที่ตนเองมีความรู้ มีความถนัด หรือมีประสบการณ์ ควรเป็นเรื่องที่ผู้ฟังสนใจ จะทำให้การพูดเป็นไปด้วยดี แต่ถ้ามีการกำหนดเรื่องมาให้ผู้พูด ก็จะต้องพิจารณา ตีความและทำความเข้าใจในหัวข้อ นั้นๆให้ถ่องแท้เสียก่อน ผู้พูดต้องกำหนดขอบเขตของเรื่องว่าจะพูดกว้างๆหรือพูดอย่างละเอียด ข้อที่2เรื่องของการวางโครงเรื่องค่ะ การวางโครงเรื่องเนี่ยโดยทั่วไปเรื่องของเราเนี่ยในการพูดนะคะก็จะมีทั้งหมด3ขั้นตอนด้วยกันก็คือคำนำ หรือการเริ่มเรื่อง นะแล้วก็เนื้อเรื่องหรือการดำเนินเรื่อง และส่วนสุดท้ายก็คือการสรุปเรื่องนั่นเองนะคะส่วนของการ เขียนคำนำหรือการเริ่มเรื่องเนี่ย นะเป็นการขึ้นต้นเป็นการพูดช่วงแรกที่มีความสำคัญมากค่ะ เพราะจะกระตุ้นให้ผู้ฟังเนี่ย เกิด ความสนใจแล้วก็ติดตามในเนื้อเรื่องต่อไป ทวนเนื้อเรื่องหรือการเริ่มเรื่อง เป็นส่วนสำคัญของการพูดที่ทุกคนจะต้องตั้งใจฟัง เพราะผู้พูดจะต้องเตรียมเนื้อหาสาระให้พร้อมค่ะ และใน ส่วนที่3นะขั้นตอนที่3ก็คือ การสรุปค่ะ การสรุปเป็นการสร้างความประทับใจให้กับผู้ฟัง ผู้พูดจะต้องประมวลความคิด ที่เป็นสาระสำคัญแล้วก็จุดเด่น เพื่อเราให้ผู้ฟังเนี่ยได้เห็นความสำคัญของเรื่องที่เราได้พูด อันนี้ก็คือ3ขั้นตอนของการพูดนะคะ และอีกขั้นตอนหนึ่งขั้นตอนสุดท้ายก็คือการรวบรวมเนื้อหา เมื่อเราเขียนโครงเรื่องการพูดเรียบร้อยแล้ว ผู้พูดจะต้องเตรียมเนื้อหาล่วงหน้าหรือการค้นคว้ารวบรวมเนื้อหาจากเอกสารต่างๆ เห็นไหมคะว่า การเตรียมตัวพูดเนี่ย เป็นปัจจัยที่สำคัญจริงๆนะที่จะทำให้เราเนี่ยก้าวสู่ความสำเร็จ ของการเป็นนักพูดที่ดีค่ะ วันนี้ก็ พบกันเพียงเท่านี้นะคะ สวัสดีค่ะ